อ่าวันนี้นะครับเรานะฮะเรามีเขาเรียกว่าแขกรับเชิญแล้วนะครับ แนะนำแอปเขามีเยอะแอปเฮียเฮียเลยนะครับวันนี้นะครับ
People, people, everybody, people, everybody standing their ground.
อ่าคุณอดัมครับ
เราไม่เจอกันอีกแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้รู้สึกเพิ่งอัดเทปที่แล้วไปเองนะฮะ
เจอกันแล้วครับ ใช่ครับถูกต้องครับ โอเคครับ
อ้าวอันนี้อีกรอบนะฮะมี
ครับ
Tiny นะฮะเป็นแอปของคนไทยเป็นแอปดูข่าวนะฮะ
เอาคนไทยเหรอ
คือปกติเราอ่านข่าวเนี่ยต้องแยกแอปดูใช่ไหมฮะ Tiny จะรวมกลุ่มข่าวอย่างเช่นบล็อกนอน
อ๋อมันมีไว้ให้แล้วเลย
ครับบล็อกนอนจะตายไทยรัฐกับโอกาสพีบีเอสมี Economic ทำทับเศรษฐศาสตร์เนชั่นกรุงเทพธุรกิจสนุกสยามอินเตอร์เนชั่นสยามอินเทลเจนหรือว่าพวกกับโลกวันนี้เดลี่เวิลด์อย่างเงี้ยฮะ
อ๋อ แสดงว่าใช้แทนหนังสือพิมพ์ได้เลยแอปนี้
ครับผมอย่างเช่นว่าผมเข้าไปดูเนี่ยมันก็จะมันก็จะพยายามย่อทุกอย่างไว้ให้
เน็บเน็บโคตร
ตลาด .com ห้างสรรพสินค้าออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุด ตลาด .com มั่นใจได้ของชัวร์
ทีนี้คือคือเว็บ Tiny เนี่ยเป็นเว็บข่าวที่รวม
เอาไปเลย
รวมข่าวหรือเว็บไซต์ต่างๆเยอะมากใช่ไหมฮะ
เข้าเข้าไปดูข้างในเลย
อ่าสมมติผมเข้าไปในบล็อกนอน บล็อกนอนบอกหลุดภาพเพจเพจช็อต เอช ที ซีหรือ
ก็คืออ่านข่าวสดๆเลย
ใช่ฮะว่าเสร็จแล้วปุ๊บเราสามารถที่จะกดปุ๊บแล้วก็เว็บข่าวทั่วไปมันจะยุ่งอะฮะอันนี้มันแค่แบบเนี้ยง่ายๆเลยแล้วมีเพียงแค่เนี้ยนะครับเราสามารถที่จะเปลี่ยนไซส์ขนาดขนาดตัวอักษรได้ใช่ไหมฮะเล็กกลางใหญ่
จากเว็บเลย เออ เหมาะกับใครครับอันนี้
เหมาะกับคนที่แบบว่าอยากได้อะไรง่ายๆใช่ฮะอย่างเช่นเนี่ยผมกด
อ่านข่าว เออ
full screen แล้วมันไม่มีอะไรเลย คืออ่านย่อๆง่ายๆฮะตัวเว็บมันมันทำออกแบบมาให้ใช้งานง่ายมากแล้วก็สามารถที่จะแบบทวิตต่อได้เปลี่ยนเป็นเปิดดูบนเบราว์เซอร์ได้แชร์ได้
โอ้แชร์ได้ด้วย แต่ถ้าเกิดใครที่มีมือถืออยู่แล้วอยากจะอ่านข่าวฟรีๆเนี่ยก็โหลดได้เลยแอปนี้ชื่อว่า
ครับ Tiny News ครับผม
Tiny แปลว่า
Tiny แปลว่าเล็กครับ
จิ๋วเล็กก็ลองไปโหลดดูนะครับ Tiny มีบนแพลตฟอร์มอะไรบ้างครับ
มี iOS ครับผม
ฟรีไหมครับ
เอ่อฟรีครับ
T I N Y Tiny
T I N Y Tiny News
App นะครับ เอาไว้อ่านข่าวนะครับ วันนี้คุณจะออกได้ว่าเทปนี้ <laughs> โอเค ขอบคุณมากนะครับขอบคุณท่านผู้ชมนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
โอเคครับ แอปพี่เรียนนี้ไม่ค่อยมีใครใช้หรอครับ เอาละครับ เดี๋ยววันนี้นะเอายัง เอาแล้วเหรอ วู้ฮู้เฮ้ยไปไหนแล้ว ดูเป็นการแกล้งเดินมาด้วยให้เนียนอ่าวันนี้นะ